สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอบ้านเฮ็ดพี่ช้างพอกวาดบ้านทูบ้าน โอ้
มีแต่หมดมันดิน
กวาดบ้านทูบ้านพี่น้องเอ้ย มีแต่หมดมีแต่แมงฝนตกแห่งเต็กหมด
หมดขึ้น
หมดขึ้น สักผ้าอ้อมแล้วมากวาดบ้าน ทูบ้านพี่น้องเอ้ยกวาดเทือนทูเฮือน หมดก็หลายหลายหมดอัน ครบเจ็บๆนะพี่น้อง เป็นยาอันหมดมาครบดูผลก็พอแห้ง โอ้ ฝุ่น ฝุ่นน่ะก็จักมาแต่ไสกระดอกกระดิอะ หมองชุบเพิ่นนอนเมื่อคืนนี่สองพ่อลูก สองพ่อลูกพากันนอน ถ้าเจอเนี่ยนอนแก่เสือเมื่อคืนนี่ฮ้อนหลาย จากคนมานอนแก่เสือไปว่านอนแก่เสือว่ะ หมด มื้อนี้มื้อวันจันทร์พี่น้อง <coughs> ลากเข้าไป จน เฮือนลังหน่อยหลายจนจะบ่มีหม้องเก็บเลย
หกหก
โอ้โห ในคอเสือดุเพิ่นก็ดิ โอ้ย อ้ายก็สิไปโรงเรียน
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวแล้วสิไปโรงเรียนไปโรงเรียนผมมาหาน้อง มาหาพายุก่อนจังไปโรงเรียนบ่ มาหาน้องก่อนจังไปโรงเรียนพูนพูนน้องก็ดิสกมวยเลย โอ้ นอนเบิดคืนเมื่อคืนนี่น่าอากาศดี อ้อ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  อ้ออ้ออ้อ อ้อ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  มื้อนี้สิเมืองเฮียนเมื่อหยังก็
มารวม
เมื่อรวมตัวมื้ออื่นไปสอบมื้อเส ไปเซ็งมื้ออื่น มื้ออื่นไปเซ็งพี่น้อง เอาเอายันเอาบ่แล้ว ยันเอาบ่แล้วเอาเอาเอา หิว แค่กินหักกะยาได้ไอ้น้อง เนี่ยน้องยันเอาบ่เลย โอ้ อืม อืม เพิ่นอยากนอน
หืม
โอ้
เอาตัวบอกเมื่อวานซุกเมื่อวานไปเลย ตัวบอกเมื่อวานซุกไว้ในตารางนั่น มันลงเราไปหรอ
แน่แน่
นั่นนั่น
หายอ่ะ เอาหัวน้องขึ้นมาเลยติ อ่ะ ก่อนสิไปโรงเรียนกลับมาหาน้องซะก่อนเมื่อคืนมาหยอกน้อง โอ้ทั้งพ่อปัดข้างนั้นปัดข้างนี้ ขี้ฝุ่นลายเฮ้ย เรือนเฮาก็โหกหกพี่น้องเอ้ย มันแห้งแล้วบ่จะปัดออกไปนะทางนอก ไม่พอก็จนเหียนเบิดปัดลาย จับ ปัดเถื่อนปัดซานตก ปะอ้อมลูก เปิด
ตี
อ่ะอยากเมือง
ไปน้องมัน
อ่ะอยากเมือง
มัน
อ่ะอยากเมืองเฮียนเลย
มุน
หมุนกับด้าน
ตาย
กับด้าน
ตายว่า ตาย ว่าตายตายแองแปง ดูตายแองแมง
เมืองเฮียนสิพาเมืองเฮียน ไปกันเมืองเฮียน
ตายแองแมง ตายแองแมงของเจ
อ่ะมา เมืองเฮียน
ตายออมไปเด้อ
เมืองเฮียน มันช่วยเลย โอ้วันนี้แดดพี่น้องเอ้ย แดดโพแดดโพ ขี่รถถีบ ขี่รถถีบเมืองเฮียน เจ้ยเกือบใส่เกยแตะนะบ่ เอ้ามันผ่าเมืองเฮียน ผ่าเมืองเฮียนผ่าเมืองนั้น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนฝนตก เมื่อเช้าก็ยังตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศสดชื่นพี่น้องเอ้ย อากาศดีดี อันนี้ก็สวน สวนของในเฮือนเองพี่น้องข้างภูยายนี่ กับดอกไม้ ผักตำลึงนี่ <coughs> สองพอลูก อันนี้มองยายนอนนี่นี่
ตึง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  ตึง
เนี่ย
เรื่องว่าที่ยิ้ม ตึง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 
นี่มันนุ่มๆแรงๆ จงยายยายไปนะไปใส่บาตร ยายไปใส่บาตรอยู่ยาย นอน กินอิ่มแล้วค่อยก็นอน ตามภาษาเด็กหน่อย ตามภาษาเด็กนั่นแหละ กินแล้วก็นอน พุ่นแล้ว เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ให้ก็ธรรมดานะเฮ้ยบ่ได้ให้เมื่อคืน แทบสิบ่ได้ลุกมากินนมเลย
นอนอย่างเดียว
พุ่นแล้วพุ่นแล้ว นอนอย่างเดียวพุ่น หลับสบาย อากาศเย็น
ขี้ข้านบ่จักนอนอย่างเดียวขี้ข้านบ่จัก
เพิ่นได้ใส่เสื้อเด้ปกติเพิ่นบ่ได้ใส่เสื้อนอน
ขี้ข้านบ่จัก
ใส่เสื้อนอน หากได้หกมื้อเจ็ดมื้อพี่น้อง พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ เห็นไหมพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ได้หกมื้อพี่น้อง
ดึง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  หกมื้อก็ต้องคนเดินหนึ่งเด้อ
ได้หกวัน <coughs> พายุได้หกวัน
ทำคนหนึ่งเดือน
ใครมาเห็นกับว่าสามคนเดือนสองเดือน นางเป็นกระโตเด้
ไป ไปไหน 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 ไปไหน
ข่อยสิหลับอย่างเดียว ข่อยบ่สนไผข่อยสิหลับ
ไปไหนไปไหนไปไหน
อืม
ไปไหนไปไหนไปไหน ไปนอนปะ ไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน
พี่พ่อสิไปตากข่อยอ้อม
ไปนอนไปนอนไปนอน
จะออกไปว่าจากใส่หน้าตะหูใช่ใช่ เออดีดิ มื้อนี้จักสิกินข้าวกันยังพี่น้องบ่มีแนวกิน ต้องใส่ข้าวจี่เหมือนเดิม ไปเจอเพิ่นจี่ข้าวจี่ให้
อืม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 
อืมยิ้ม ยิ้ม ยิ้มลมๆแรงๆ
แล้วเขานอนนั่นบ่ ตาเขาอ้อมล่ะ
ตามภาษาเด็กไปไปเบิ่งควายแล้วบ่
ยังบ่ได้ไปปล่อยเขา
ควายก็ยังทันได้ไปเบิ่ง
ไปไปนอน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 
ไปนอน เอาไปนอน หมองเขาอยู่ ไปพี่น้อง
ก็บรรทมเร็ว
ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสาวบัวไลถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย <coughs> ลูกเอานอน ที่ผู้จิตใจเมตตาช่วยเหลือครอบครัวสาวบัวไลก็ขอบบุญขอบคุณขอให้ ทุกทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆเงินไหลนองทองไหลเข้าสุขภาพแข็งแรงเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาแล้วพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ ส่งมาให้ครอบครัวของ สาวบัวไลเนาะ ลาเลยพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีเหี่ยววะจ๊ะ
ยัดรอยัดรอ ยัดรอยัดรอ